สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 25 กันยายน เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ คูลิบาลี่ยอมรับตามตรงนะ เริ่มต้นกับเชลซีดูแล้วมันไม่ง่ายซะเลย โดยจากคาริดูคูลิบาลี่ปราการหลังของเชลซียอมรับตามตรงกับการเริ่มต้นกับทีมใหม่มันไม่ง่ายเลยนะ หลังจากอำลานาโปลีที่อยู่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานถึง 8 ปีโดยทางคูลิบาลี่ที่เหลือสัญญาปีสุดท้ายที่เนเปิลย้ายจากทางนาโปลีมาอยู่กับทางเชลซีค่าตัวมากมายมหาศาล 40 ล้านยูโร แต่ถูกยกย่องเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของเซเรียอาแต่การย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกองหลังวัย 31 ปีรายนี้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ซึ่งเชลซีติดต่อเข้ามาและผมก็ใช้เวลาไม่นานนักในการเลือกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลรายนี้ พวกเขาเป็นหนึ่งใน 5 สโมสรดีที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ และผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วในครั้งนี้ โดยการสัญญากับทางเชลซีคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม ผมมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ในลอนดอนในครั้งนี้ โดยในช่วงแรกมันค่อนข้างจะยากนะ เพราะผมต้องอำลา 8 ปีในชีวิตในเนเปิลมาอยู่ที่ลอนดอน เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวคูลิบาลี่คนนี้ก็ได้กล่าวชิงช้ายเอาไว้ 10 เรื่องที่เกี่ยวกับทางเชลซีที่คุณอาจจะไม่รู้ วันนี้เรามาดูเรื่องราวต่างๆมากมายกันดีกว่าว่า 10 เรื่องที่ว่านั้นที่พวกคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเลยครับ เริ่มที่เรื่องกันก่อนครับกันเชลซีและอาร์เซนอลเป็นสโมสรแรกๆในอังกฤษที่สวมเสื้อมีหมายเลข โดย 2 ทีมยักษ์ใหญ่ในลอนดอนอย่างเชลซีและก็อาร์เซนอลกลายเป็นสโมสรแรกๆในอังกฤษที่สวมเสื้อมีหมายเลขอยู่ข้างหลังในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 เชลซีไม่แพ้ในเกมเหย้านานที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษที่จำนวน 86 นัด โดยในช่วงปี 2004-2008 เชลซีอยู่ภายใต้การคุมทัพกุนซืออย่างทางโชเซ่ มูรินโญ่ที่เข้ามารับงานในช่วงเวลานั้น ได้สร้างสถิติไร้พ่ายในเกมเหย้ายาวนานที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษมากถึง 86 นัด ต่อมาข้อที่ 3 ครั้งหนึ่งสโมสรเชลซีเคยใส่ชุดเยือนของคู่แข่งในการลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกโดยจะย้อนกลับไปในปี 1997 ในวันที่ 9 เมษายน เป็นเกมการแข่งขันที่เชลซีไปเยือนโคเวนทรี เหตุเป็นเพราะว่าพวกเขาจำเป็นต้องสวมเสื้อสำรองของทีมโคเวนทรีนะ เพราะพวกเขาไม่มีเสื้อที่เหมาะสมแบบพอดีพอเหมาะให้ลงไปใส่ในสนามในครั้งนี้ โดยข้อต่อมาข้อที่ 5 นะผม เชลซีเคยเล่นที่อาร์กติกเซอร์เคิลมาก่อนนะ โดยต้องย้อนกลับไปในวันที่ 24 ตุลาคม ปี 1997 เชลซีต้องไปเยือนทรอมโซซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรนอร์เวย์ แต่ในวันนั้นพวกเขาพ่ายแพ้กับทางเจ้าบ้านไปถึง 3-2 เนื่องจากสภาพอากาศวันนั้นหิมะตกหนักมากในระหว่างเกมการแข่งขัน แต่อย่างไรก็ตาม ทัพสิงห์บลูก็สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในเกมเหย้าที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไป 7-1 ทั้งนี้อาร์กติกเซอร์เคิลคือพื้นที่ที่มีปรากฏบนที่ดวงอาทิตย์อยู่เหนือฟ้าตลอดเวลาอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันถึง 24 ชั่วโมง อย่างน้อยปีละ 1 ครั้งทำให้สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้แม้ในเวลากลางคืน และมีปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ตลอดเวลาต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง อย่างน้อยปีละ1ครั้งทำให้ไม่สามารถเห็นดวงอาทิตย์แม้ในช่วงกลางวันในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสเป็นนักเตะเพียงแค่คนเดียวที่ทำประตูได้ 7 รายการภายในฤดูกาลเดียวกับทางเชลซี โดยในฤดูกาล 2012 เฟอร์นันโด ตอเรสทำประตูไปทั้งหมด 22 ประตู โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 รายการ นั้นนับเป็นว่าเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรเลยก็ว่าได้ ต่อมาชุดมาสคอตของเชลซีอย่างสแตมฟอร์ดเดอะไรออนเคยถูกขโมยไปนะ ย้อนกลับไปในปี 2005 ชุดมาสคอตของเชลซีอย่างทางสแตมฟอร์ดเดอะไรออนเคยถูกขโมยไปจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาก็จะเป็นทีมหญิงของเชลซีเคยเอาชนะคู่แข่งไปมากถึง 9-0 แถมคนยิงประตูต่างกันมากถึง 9 คน โดยฟุตบอลทีมของทีมหญิงของเชลซีเอาชนะบริสตอลซิตี้ไป 9-0 ในรายการ Women Super League ในปี 2020 แถมคนทำประตูก็มีชื่อเสียงไปถึง 9 คนเลยนะ ต่อมาเชลซีเป็นสโมสรเดียวในลอนดอนที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยสโมสรเชลซีเป็นสโมสรเดียวในลอนดอนที่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาล 2011 และก็ 2020 รวมไปถึงคว้าแชมป์รายการยูฟ่ายูโรปาลีกสมัย 2012 และก็ 2018 ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพสมัยปี 1970 และก็ปี 1997 และก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพปี 1998 และก็ปี 2021 ในครั้งนี้ ต่อมาเชลซีคือทีมแรกที่ได้แชมป์ FA คัพที่เวมบลีย์และทีมสุดท้ายที่ได้แชมป์ FA คัพที่เวมบลีย์เก่าโดยการต้องย้อนกลับไปในปี 1999 นะฮะ เชลซีกลายเป็นสโมสรสุดท้ายที่คว้าแชมป์ FA คัพในสนามเก่าเวมบลีย์และยังเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์ FA คัพที่สนามเวมบลีย์ในปี 2006 ถึง 2007 ในครั้งนี้ และสุดท้ายเชลซีคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในวันที่ 19 เดือน 5 ซึ่งคล้ายคลึงกับปีที่ก่อตั้งสโมสรตอนย้อนกลับไปในวันที่ 19 เดือน 5 ปี 2012 เชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกให้กับสโมสรสำเร็จซึ่งนับว่าเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้ซึ่งเป็นวันที่วันคล้ายคลึงกับปีที่ก่อตั้งสโมสรเชลซีในปี 1905 ในครั้งนี้ ลูกากูบอกเลยว่าหัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่กลับสิงห์ในช่วงปีหน้า โดยกันนี้ทางโรเมลู ลูกากูนะฮะกองหน้าทีมชาติเบลเยียมยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่กลับไปที่เชลซีอีกแล้วในช่วงปีหน้าหลังหมดสัญญายืมตัวกับทางอินเตอร์มิลานในช่วงซีซั่นนี้ โดยลูกากูนั้นย้ายกลับมากับทางอินเตอร์มิลานด้วยสัญญายืมตัวในราคา 8 ล้านยูโรเป็นการหาทางออกที่ดีร่วมกันทั้ง 3 ฝ่ายหลังจากก่อนหน้านี้ทีมชาติเบลเยียมพยายามอย่างหนักในการร้องขอในการย้ายกับทีมเก่าแต่ทางเดรัสซูรี่เองก็ไม่สามารถจะซื้อกลับมาร่วมทีมได้ซึ่งทางกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวนะว่าลูกากูนั้นกำลังมีความสุขกับชีวิตในเมืองมิลานเป็นอย่างมากและไม่ต้องการจะกลับไปที่เชลซีอีกแล้วหลังจากสัญญายืมตัวกับทางอินเตอร์มิลานสิ้นสุดในช่วงกลางปีหน้า อย่างไรก็ตามอินเตอร์มิลานก็ไม่ได้ทำเงื่อนไขซื้อขาดกองหน้าไว้ชกแบบนี้เอาไว้ในสัญญายืมตัวนะฮะและก็คงไม่ได้มีความสามารถทางการเงินในการซื้อกลับมาด้วยหลังจากขายกับทางเชลซีในราคามากมายมหาศาล 113 ล้านยูโรเมื่อปี 2021 และยังคงมีสัญญาระยะยาวอยู่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึงปี 2026 แต่กระนั้นก็ตามก็มีโอกาสที่อินเตอร์มิลานจะเจรจาขยายสัญญายืมตัวอีก 1 ปีในรายการ 2023 ถึง 2024 ในราคาเท่าเดิมสำหรับทางลูกากูนั้นยิงไปเพียงแค่ 8 ประตูจากทั้งหมด 26 เกมในพรีเมียร์ลีกกับเชลซีเมื่อฤดูกาล 2021 ขณะที่การเล่นกับทางอินเตอร์มิลานในช่วงซีซั่น 2022 ประสบปัญหาบาดเจ็บหนักพักไปหลายเกมหลังจากยิงประตูแรกตั้งแต่เกมแรกของซีซั่นและก็เป็นประตูเดียวจาก 3 เกมที่ลงสนามในชุดเนรัสซรีรอบ 2 ในครั้งนี้ ไม่ซับซ้อนปรอกนะริชาร์ลิซอนแจ้งเหตุเลือกย้ายซบสเปอร์ก่อนเชลซีกับทางอาร์เซนอล โดยริชาร์ลิซอนกองหน้าชาวบราซิลเผยสาเหตุที่เขาย้ายมาอยู่กับทีมท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ทั้งที่มีความสนใจจากทางเชลซีและก็อาร์เซนอลเข้ามาด้วยซึ่งแนวรุกแซมบ้าย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของไก่เดือทองในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นเผยว่าอีก2ทีมดังแห่งลอนดอนก็สนใจในตัวเช่นเดียวกันแต่สเปอร์ก็เป็นทีมที่พร้อมจ่ายค่าตัวให้กับทางเอเวอร์ตันนะผมรู้ว่าเชลซียื่นข้อเสนอเข้ามาและผมก็เชื่อนะว่าอาร์เซนอลติดต่อเข้ามาเพื่อถามสถานการณ์ของผมกับเอเวอร์ตันแต่สเปอร์เข้ามาและก็จ่ายค่าตัวผมมันง่ายๆแบบนั้นเลยครับ เอเวอร์ตันเองก็ต้องขายนักเตะบางคนออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงินและการเจรจาก็ถือว่าเร็วมากเลยนะ บาร์ซ่าโล่งเดมเบเล่เจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นโดยทางอุสมานเดมเบเล่บาดเจ็บอย่างต่อเนื่องจากการลงเล่นกับทางทีมชาติฝรั่งเศสแต่ก็มีการยืนยันนะว่าปีกจากบาร์เซโลนาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นโดยบาร์เซโลนานั้นกำลังเผชิญปัญหานักเตะบาดเจ็บมาจากการลงเล่นทีมชาติทั้งชูกุนเด้โรนันอาบราโฮแฟรงกี้เดยองและก็เมฟิชเดปายล่าสุดยังมีการรายงานเจ็บน่องของอุสมานเดเมเล่มาจากทางแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสแต่ก็ยังโชคดีนะว่าเป็นการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยของปีกไว้ชาติรายนี้เท่านั้นตามการรายงานจากทางบุญโจจปอติโบวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทางชาบีเอร์นันเดสได้รับข่าวร้ายมาโดยตลอดในช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้หลังทางแฟรงกี้เดอปายบาดเจ็บมาจากการลงเล่นกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก่อนที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลเมืองกังหันลมส่งนักเตะคืนต้นสังกัดตามมาด้วยการบาดเจ็บของกุนเด้กับทีมชาติฝรั่งเศสและต้องพักยาวราวประมาณ 4-5 สัปดาห์ตบท้ายด้วยปัญหาของอาราโฮทีมชาติอุรุกวัยที่อาจจะต้องพักฟื้นราว 2 เดือนหากนักเตะต้องผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีความกังวลใจมากยิ่งขึ้นนะฮะกับทางทัพอาซูกาน่าหลังมีการรายงานข่าวว่าเจมเบเล่มีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องจากการลงเล่นในช่วง10 นาทีสุดท้ายกับทีมชาติฝรั่งเศสหลังดิดิเย่เดชองส่งปีกไว้ชาติรายนี้ลงเล่นแทนอองตวนกิชมันแต่บาร์เซโลนาก็สามารถลดความกังวลใจได้ระดับหนึ่งนะหลังมีการยืนยันว่าเป็นการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและนักเตะเองจะอยู่ในแคมป์ทีมตราไก่กันต่อไป และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันนุ่นครับ